สายลม
คณะกรรมการสถานศึกษา
พัด ดูแล้วสวยใส
ผู้บริหาร คณะครู
ใส เย็นลมเย็นไหวไหว
นักเรียน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด
สวยงาม
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยม
บ้านอยู่ไกลธุรากันดารโรงเรียนอยู่หลังเขา
จากสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มีแต่เราพวกเรา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ไม่ มีใคร
ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 พร้อมคณะ
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด ตั้งอยู่เลขที่ 1/1 หมู่ 5 ตำบลตะเคียนเตี้ย
ไม่มีผ้าห่ม
อำเภอบางละมุง
คลุม
จังหวัดชลบุรี
กาย
ทำการสอนระดับชั้นอนุบาล
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ครูผู้เสียสละ
มีนักเรียนทั้งหมด
ตนอดทนอยู่ห่างไกล
667 คน
ความสบา
ครู และบุคลากรทางการศึกษา
ย ใช่จะวอนให้เห็น
32 คน นักการภารโรง
ใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตก
1 คน โดยมีนายชรัตน์จีนขาวขำ
ต่างกัน
ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนตระหนักถึง
โรงเร
ความจำเป็นในการพัฒนานักเรียนทุกด้าน
ียนของหนูอยู่ไกล ไกลไกล
ภายใต้แนวคิดที่ว่า
อยากให้ คุณ
จัดการศึกษา
หัน
เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ
มอง โรงเรียน
ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม มีชีวิตที่เป็นสุข ตามสังคมมุ่งหวัง โรงเรียนจึงได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนขึ้น โดยมีคณะทำงานเกี่ยวข้องกับบุคลากรทุกฝ่าย และมีวัตถุประสงค์ดังนี้
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว
เพื่อให้การดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ก็หนาวถึงใจ
เป็นไปอย่างมีระบบ
ไม่มีผ้า
และมีประสิทธิภาพ
คลุม
โรงเรียนผู้ปกครอง
กาย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
ชุมชน มีการทำงานร่วมกัน
ครูผู้เสียสละ
ผลที่ได้รับ
ตน อดทนอยู่ห่างไกล
นักเรียน ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง
ความสบาย ใช่จะวอนให้เห็น
ตรงตามสภาพปัญหา
ใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
รู้จักตนเอง และ ควบคุมตนเองได้ เรียนรู้อย่างมีความสุข เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครู
โรงเร
กับนักีเรียน
ยนของหนู อยู่ไกล
คณะกรรมการทุกคณะ
ไกล ไกล อยากให้
มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด
คุณ หัน
ร่วมมือทำงานเป็นทีม โดยคณะกรรมการประสานงาน
โรงเรี
มีการประชุมเดือนละ
ยน
1 ครั้ง คณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบาย 4 ต้อง 2 ไม่ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืน
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใส
ในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา
ใส เย็นลมเย็นไหวไหว
ขั้นตอนการดำเนินงานประกอบด้วย
สวยงา ม
ขั้นตอนที่ 1 การทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล
บ้านอยู่ไกลธุรากัน ดารโรงเรียนอยู่หลังเขา
โดยสังเกต
เราพวกเราไม่
พฤติกรรม
มีใคร
การสัมภาษณ์ การออกตรวจเยี่ยมบ้าน
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว
ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรองนักเรียน เพื่อแยกนักเรียนกลุ่มเสี่ยง
ก็หนาวถึงใจ
ออกจากกลุ่มปกติ
ไม่มีผ้าห่มคลุม
โดยวิเคราะห์ข้อมูลจากระเบียนสะสม
กาย
ผลการเรียนของนักเรียน
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
แบบคัดกรองนักเรียน
ครูผู้เสียสละ
รวมไปถึงการตรวจหาสารเสพติด
ตน อดทนอยู่ห่างไกล ความสบา
การตรวจภาวะการตั้งครรภ์
ย ใช่จะวอนให้เห็น
โดยการประสานความร่วมมือ
ใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
จากหน่วยงานภายนอก เช่น กองงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เป็นต้น ขั้นตอนที่
โรงเร
3 จัดกิจกีรรมเพื่อส่งเสริมพฤติกรูรมนักเรียน
ยนของหน อยู่ไกล ไกล
เช่น
ไกล
กิจกรรมโฮมรูม
อยากให้
กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง
คุณ หัน มอ
นิทรรศการยาเสพติด
ง
กิจกรรมเยี่ยมบ้าน
โรงเรียน
และ
ของหนู
จดหมายข่าว จัดตั้งชมรมต่างๆ เช่น ชมรมนาฏศิลป์ ชมรมดุริยางค์ และดนตรีไทย เป็นต้น ในปีการศึกษา 2554 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในการประกวดรำวงมาตรฐาน
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
จากการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 61
ไม่มีผ้าห่มคลุม
จัดตั้งศูนย์กีฬาเยาวชน
กา
ร่วมกับเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย
ย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
เพื่อให้นักเรียน และเยาวชนทั่วไป
ครูผู้เสียสละ
มีสถานที่ออกกำลังกาย
ตน อดทนอยู่ห่างไกล
และเล่นกีฬา
ความสบา
รวมไปถึง
ใช่จะวอนให้เห็นใจ
การติดตั้งป้ายรณรงค์
ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ให้ออกกำลังกายเพื่อห่างไกลจากยาเสพติด ขั้นตอนที่ 4 การป้องกันและแก้ปัญหา โดยการให้คำปรึกษาเบื้องต้น
ของหนู
จากครูประจำชั้น
อยู่ไกลไกล
ประสานหน่วยงานภายนอก จัดกิจกรรมต้านยาเสพติด
หันมอง
เช่น โครงการ To be Number One
โรงเรี
อบรมโครงการสร้างความเข้มแข็ง
ยน
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ต้านยาเสพติด โครงการรณรงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การประชุมผู้ปกครอง การตรวจเยี่ยมบ้าน และกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ขั้นตอนที่
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใส
5 ครูที่ปรึกษา หรือ ครูประจำชั้น
ใสเย็นลมเย็นไหวไหว
ส่งต่อนักเรียนไปยังฝ่ายปกครอง
สวยงาม
เพื่อประสานความร่วมมือไปยังผู้ปกครอง
บ้านอยู่ไกลธุรากัน
หรือผู้ที่สามารถแก้ปัญหาได้
ดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา
โรงเรียน มีกิจกรรมบำบัด
ไม่ม
และรักษายาเสพติด
ีใคร
โดยให้นักเรียนที่มีปัญหา
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว
เข้าพักประจำในโรงเรียน มีคุณครูคอยดูแล
ก็หนาวถึงใจ
ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
ไม่มีผ้าห่มคลุม
และ ได้น้อมนำแนวคิด เศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใช้ในโรงเรียน
กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
เช่น ตัดผม
ครูผู้เสียสละ
ปลูกผักไฮโดรโปนิก
ตน
ปลูกเห็ด
อดทนอยู่ห่างไกล
ผักสวนครัว
ความสบา
เลี้ยงกบ
ย
เลี้ยงปลา
ใช่จะวอนให้เห็นใจ
ทำปุ๋ยหมัก และ
ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตก
แปรรูปอาหาร ผลผลิตที่ได้ สามารถจำหน่าย
ต่างกัน
สร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่ง กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้นักีเรียน
โรงเร ยนของหนู
ลด
อยู่ไกล
ละ เลิก
ไกล
ยาเสพติดได้
ไกล อยากให้
กลับตัวกลับใจ
คุณ
เป็นคนดีของสังคม
หัน มอง
ในนามคณะกรรมการสถานศึกษา
โรงเรียน
ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ต ขอขอบคุณ คณะตรวจเยี่ยมทุกท่าน ที่เข้ามาตรวจเยี่ยม และให้คำแนะนำในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู